คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับเด็กๆไม่ควรรับชมและไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดี สวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราเช่นเคยแล้วกับเกม Roma กันอีกแล้วครับผมเราก็ได้รับแจ็คพอตไปนะผม รู้แล้วก็คือน่าจะเป็นตัวนี้เนาะโอ้โหถ้าตัวนี้มันดีมากเลย ได้แค่ 2,000 นะผมอู้ถ้าตกตรงนี้นะผมแจกเลย1,000เนี่ย 2,000 เลยเอ้าถ้าได้ตรงนี้นะ โอ้เสียดายครับไม่เป็นไรครับผมดีกว่าไม่ได้เราได้มาครับผมโอเคมาเปิด เล่นสูตรเดิมกันต่อครับทดลองต่อครับมา รอบนี้เปิด5แถวครับเผื่อจะได้แจ็คพอตตรงนี้กันนะ โอเคไปครับ3แถว2 combo ครับ ยังไงต่อ ครั้งที่1ผ่านไปครับลุ้นครั้งที่2นะ มา ไปครับดูกันครั้งที่2ต่อเลย ครั้งที่3มา3ยังไงน้อง4แถวครับ โอ้สุดจัดนะครับผมรอบที่แล้วได้แจ็คพอตมานะ โอ้ไม่ต้องโบนัสไม่ต้อง free spin อะไรทั้งสิ้นนะครับผมได้มา 2,000 นะ โอเคครั้งที่4ไป โอเคไม่มาครับโบนัสนะเกือบโบนัส ตอนนี้ดูเกมกันต่อดูเกมกันต่อครับทดลองสูตรกันต่อ มา มันต้องทำไงถึงจะได้แจ็คพอตวะ แล้วแต่เหรอยังไงหรือยังไง มา รอบนี้ยังไง เฮ้ยไม่ใช่ มันเกินไปแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้น6เลย ไม่เป็นไรมั้งไม่ผิดหรอก เดี๋ยวเราไป6ต่อนะ มา ดูซิจะมีแจ็คพอตอีกไหม มาครับ2 combo อันนี้ดูที่6กันก่อน โอ้อยากได้ตรงเนี้ยอยากได้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย 16,000 อ่ะโอ้โห ขอได้ปะ จัดมาหน่อยดิครับ มาครับตอนนี้ลุ้นต่อ ไป ครั้งที่3แล้วที่6ครั้งที่3แล้ว อ่ะ ดูดิเกมนี้เราจะได้ฟันโบนัสกันหรือเปล่าครับผม สิงโตมาครับ4แถว ลุ้นขวานอีก4แถวอู้ไม่ได้ ไปต่อครับผมครั้งสุดท้ายนะเราจะขึ้น90ครั้งครับ มายังไง มา3แถวเบาๆครับรอบนี้นะ ลุ้นขวานกับใจกันไอ้ลุ้นโลกกับใจกันเอาใจกันมาครับ มีคอมโบหรือเปล่าโอ้ไม่มีนะ ต่อไป9ยาวๆครับ90ครั้งนั่นเองนะมา ไปครับครั้งที่1ครับ จัดมาครับผม ไปลุ้นครั้งที่2ต่อ มาครับ5แถวครับ ไอ้3แถวครับ พูดผิด อยากได้5แถวอะ <laughs> โอเค มา รอบนี้ยังไง เอามาครับเบาๆไป โล่ช่องแรก พับโอเคมาพร้อมมาแถวครับข้างบนครับ ถ้าถึง10รอบเราก็จะไปที่15อ้าวแล้วจังหวะนี้โอกาส free spin ครับยังไงครับผม โอ้ยไม่เข้าสิงโตช่องเดียว ขาดช่องเดียวครับ มาไปต่อ เอายังไงครับ มาครับผม1 combo ครับ โอเคไม่มีต่อครับได้แค่ combo เดียวนะเอาไปครับ ครั้งรอบที่6ครับ โอ้ไม่เข้า7 7ยังไง7อ่ะมา3แถวครับ โอเค4แถวตาม7แล้วนะ อ่ะต่อไป8ครับผมถือว่ายังได้กำไรเราสามารถถ้าเกิดว่าครบ10มันไม่ลดต่ำกว่า100เราก็จะไป15เลยนะ เอามาดูต่อ เฮ้ยเงียบจังวะ ค้างเลยอ่ะ เอาไปต่อครับ เอามาครับ4แถวกับ3แถวครับผม จัดไปครับ1ชุด2ชุดตามครับ3มาเลยหรือเปล่าองุ่นน่ะ โอ้ยเหลือช่องเดียว ขวัญตรงนี้ก็ได้นะไหล free spin เลยเอาครั้งสุดท้ายครับผมครั้งที่5ไอ้ครั้งที่10เดี๋ยวเราไปที่15เลยนะทีนี้ อ่ะมาครับเข้าเขตวัดใจลุ้นกันหน่อย ดูซิว่าครั้งที่15เราจะได้โบนัสกันหรือเปล่าครับ หรือแจ็คพอตจะแตกไหม แตกเหมือนเกมที่แล้วไหม แตกนี่สวยเลยนะอู้รอบแรกเงียบ รอบ2ว่าไงจ๊ะ รอบ2ยังไงน้องรอบ2อ่ะอ้าวมา3แถวเบาๆครับ มีคอมโบไหมโอเคไม่มีครับ ไปต่อมาต่อ ขอโบนัสสักรอบนี้จะดีมากเลย โบนัส โอ้ไม่เข้า ขอโบนัสหน่อยจ้าโบนัสครับโบนัสผูเลขตรงนี้ 17,000 ละ มันต้องมีสิทธิ์ดิวะ ข้างบนแต่ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับผมข้างบนเบามากเลยนะอ้าวมา4แถวครับ2ชุด เฮ้ยโลช่องแรกยังไง โอ้โหไม่เข้า ดูดิโลรอ4แถวหลังอะ มาครับตอนนี้อยู่ที่100กันเหมือนเดิม มา ภาพมาครับ3แถวครับผม จัดไป เอาลุ้นต่อครับ15ยาวๆเลยนะตอนนี้ มาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรครับ ไปครับผม อ่ะไปอีกไปอีกลุ้นต่อไป โอ้รอบนี้เงียบนะ มา แจ็คพอตมันเลย โอ้โหเงียบ อย่างเงียบอย่างนี้อย่างเงียบอย่างนี้โบนัสมาหน่อยโบนัสอะ ไปลุ้นต่อครับ เอาเมาส์ค้างเมาส์ไม่ค่อยดีเว้ย เอาได้อีก2รอบครับผม2รอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับยังได้ต่อนะ อ้าวจัดมาครับ4แถวตามครับผม ยังไม่จบยังมาอีกโอ้โหไม่ต่อว่าใจกัน อ้าวไปครับยังได้รุ้นต่อครับผมแน่จริงแจ็คพอตแตะอีกสักรอบสิ แน่จริงหรือเปล่า กามาหรือเปล่าแจ็คพอตอ่ะ เอ้ามา3แถว2ชุดครับ เอ้ยยังไม่ท้ายสุดจริงๆนะ ขอโบนัสก็ได้แม้แจ็คพอตมาก็โบนัส หรือ free spin มาขอกำไรสัก 200-300 ป่ะแค่นั้นพอนะครับผม ดูซิเราจะได้กันหรือเปล่า ยังไงรอบนี้ยังไงเอา3แถวมาก่อน โบนัสต้องตามนะ โบนัสต้องมานะเกมนี้ขอร้อง ไปครับ มา3แถวครับตอนนี้ โอเคไม่มี combo เอา2รอบได้2รอบสุดท้ายครับผม จะมาดูกันว่า2รอบสุดท้ายจะท้ายสุดของเราไหม นี่คือรอบสุดท้ายครับผม มายังไงจะท้ายสุดไหม ยังไง โอ้ยยังได้อยู่ ยังได้เล่นที่4ครับ1ครั้ง เอ้ายังได้เล่นที่10อ้าวยังได้เล่นที่10ครับ1ครั้ง เอ้าแล้วไหลมาที่15ได้อีก1ครั้งครับผม โอ้ยขวานช่องแรกเกือบ free spin นะ โอ้โหนิดเดียวครับเอ้า15ได้อีก1ครั้งครับ ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า ยังครับยังไม่สุดท้ายครับผมยังได้อีกครับ ภาพโอเคแต่ได้ที่10นะ ได้เล่นที่10 1ครั้งครับ ท้ายสุดไหมจะท้ายสุดไหม โอเคมาครับไม่ท้ายสุดครับผม จัดมาครับ สวยงามเกือบโล5แถว ไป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 เอาดูที่10ก็ได้มา10ได้อีก3รอบ โอ้ยเกือบ5แถวอีกแล้ว มันต้องมีสักช็อตดิมาสักช็อตนึงอะที่เป็นแบบแจ่มๆโอ้ยเกือบ5แถวอีกแล้วรอบสุดท้ายได้เนี่ย อ้าวไม่ท้ายสุดอีกแล้วครับยังได้อีก1รอบมา เอายื้อกันไปยื้อกันมานี่อยู่นี่แหละเอามายังไง รอบนี้จะรอบสุดท้ายไหม จะรอบสุดท้ายไหม ยังไง อ้าวไม่สุดท้ายครับยังขึ้นมาอีกครับผม ยังอยู่กันอยู่ ยังไม่ไปไหนยังวัดใจกันอยู่ครับ เอามา ยังรอบนี้ว่าไงครับ จังหวะนี้ยังไง ภาพมาครับผมเบาๆ ที่10โอเค2คอมโบครับยังไม่ท้ายสุดจริงๆครับ ยังได้ไปต่อนะ จะขอดูที่10ครับ10ได้อีก3รอบครับผม มา รอบนี้เราจะได้ไหม ขอโบนัสสักครั้งหนึ่ง ยังไงมาไหม โอ้รอบนี้เงียบครับ ได้อีก2รอบครับผม มา อ้าวมาครับ ได้อีกหนึ่งรอบนะเฮ้ยได้อีก2รอบ ยังอยู่เอายัง combo ครับยัง combo ยัง combo อยู่ มายังไง อุ้ยขวานโล เสียดายน่าจะมา เอาไปครับได้อีก2รอบเช่นเดิมครับ ภาพโอเคครับ ก็ยังเหลืออีก2รอบนะ เอาถือว่าเรายังมีดวงอยู่ครับ ยังรอโอกาสที่มันจะ อ้าวตอนนี้ถึงโอกาสแล้ว ยังไงรอบสุดท้ายหรือเปล่า ว่าไง สุดท้ายไหม โอ้โหสุดท้ายครับ นี่คือสุดท้ายจริงๆแล้วนะ มาสุดท้าย โอ้โหเรียบร้อยครับผมโอเคครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเราได้แจ็คพอตไปแล้วนะโอเคก็ถือว่าเกมนี้วันนี้เราก็ควรจะยุติการเล่นเพียงเท่านี้นะผมโอเคครับเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยครับ ใครที่ไม่ทันกิจกรรมการแจกนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมหนึ่งก็บางคนก็บอกว่า พี่ไม่แจ้งเตือนของผมเลยมันไม่ขึ้นเลยพี่ อะไรอย่างงี้นะผมก็ ไม่รู้ว่าท่านเปิดการแจ้งเตือนหรือเปล่านะต้องเข้าไปเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะผมทั้ง YouTube ทั้งเพจนะส่วนลิงก์ YouTube ลิงก์เพจเนี่ยเราก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับผมโอเคเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Models popping bottles.